สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการปั๊มไลค์อีโมจินะคะผ่านเว็บไซต์ KMM-TH นะคะให้เราเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นะคะจะมีทั้งเพิ่มยอดไลค์นะคะเพิ่มผู้ติดตามนะคะและมีบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะใครที่ไม่มีสมาชิกค่ะมาสมัครสมาชิกที่ด้านบนก่อนเลยนะคะนี่นะคะแล้วกรอกรายละเอียดตามนี้นะคะจะเป็นชื่อเข้าใช้งานค่ะอีเมลนะคะชื่อจริงค่ะนามสกุลนะคะเบอร์โทรค่ะรหัสนะคะยืนยันรหัสผ่านนะคะอย่าลืมที่จะต้องติ๊ก2ช่องนี้ด้วยนะคะและกดทำการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ ของเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วนะคะเราจะทำการลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ นี่นะคะพอเข้ามาแล้วนะคะเราก็เลือกตรงนี้นะคะแล้วก็เป็น นี่นะคะไลค์โพสอีโมจินะคะของเราจะเลือกเป็นตัวหน้าโกรธนะคะนี่เลยค่ะเป็นรหัส 6231นะคะเราจะพาไปดูวิธีการคัดลอกลิงก์นะคะให้เราคลิกมาตรงที่เวลาค่ะแล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนะคะโพสจะต้องเปิดเป็นสาธารณะนะคะถ้าไม่เปิดสาธารณะนะคะจำนวนยอดไลค์ก็จะไม่ขึ้นนะคะนี่นะคะลิงก์แล้วก็ใส่ในช่องลิงก์นะคะปริมาณนะคะเราจะปั๊มอยู่ที่100นะคะค่าบริการเพียง6 บาทนะคะคือถูกมากๆเลยนะคะแล้วเราก็กดทำการสั่งซื้อได้เลยค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะแล้วก็มีแจ้งรายละเอียดนะคะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องทางการเติมเงินนะคะทางแถบซ้ายมือนะคะจะมีช่องทางด้วยกันทั้งหมด5ช่องทางนะคะจะเป็นสแกน QR code ทุกธนาคารนะคะแล้วก็จะเป็นโอนเงินแนบสลิปนะคะทุกธนาคารนะคะ แล้วเราก็นำสลิปนะคะมาวางที่ตรงนี้ได้เลยแล้วก็กดยืนยันนะคะเงินก็จะเข้าอัตโนมัตินะคะแล้วก็จะมีเป็นช่องทางอั่งเปา wallet ค่ะแล้วก็จะเป็นชิวเพย์ค่ะแล้วก็เป็นใช้เหรียญคริปโตนะคะก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะต่อมานะคะเราจะพาไปดูประวัติการสั่งซื้อนะคะทางแถบซ้ายมือเลยค่ะ นี่นะคะพอกดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นรายละเอียดบริการนะคะแล้วก็เป็นลิงก์ค่ะวันที่แล้วก็เวลาค่ะสถานะคือรอดำเนินการนะคะ ตรงนี้นะคะเลขออเดอร์นะคะไว้ใช้เวลาที่จำนวนยอดไลค์นะคะหรือยอดแชร์หรือยอดติดตามนะคะไม่ขึ้นนะคะก็นำรหัสตัวนี้นะคะไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูวิธีการแนะนำเพื่อนนะคะเลือกทางแถบซ้ายมือนี้นะคะ การแนะนำเพื่อนนะคะคือการเป็นการช่องทางการหารายได้นะคะ นี่นะคะแล้วก็ให้เรานำคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะไปส่งให้เพื่อนนะคะหากมีการสมัครนะคะแล้วก็มีการเติมยอดนะคะเราก็จะได้ค่าอัตราการแนะนำนะคะอยู่ที่ 5% นะคะต่อมานะคะเราจะพาไปดูวิธีการตรวจช่วยเหลือนะคะให้เลือกทางซ้ายมือนะคะตรงนี้เลยค่ะ ตรวจช่วยเหลือนะคะตรงนี้นะคะไว้แจ้งปัญหานะคะกับแอดมินได้เลยนะคะผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะคะ ตรงนี้นะคะให้เราเลือกเรื่องได้เลยนะคะว่าจะเจอปัญหาอะไรนะคะก็เลือกได้เลยแล้วก็ต่อมานะคะเป็นรหัสนะคะ เป็นรหัสออเดอร์นะคะก็ใส่รหัสในช่องนี้ได้เลยแล้วก็เป็นหัวข้อนะคะที่พบปัญหานะคะ แล้วก็เป็นรายละเอียดค่ะตรงนี้นะคะสามารถแนบรูปได้เลยนะคะแล้วก็กดส่งตั๋วนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะเป็นการคืนยอดนะคะ สามารถ กดที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นการคืนยอดนะคะ จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะ ที่คืนยอดแล้วก็เป็นยอดเงินสถานะนะคะ แล้วก็เป็นวันที่แล้วก็เวลานะคะ ต่อมานะคะเราจะพาไปดูการติดต่อแอดมินอีกหนึ่งช่องทางนะคะ จะเป็นช่องทาง LINE นะคะ สามารถเลือกได้ที่ติดต่อแอดมินนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกได้เลยนะคะ จะติดต่อผ่าน LINE แอดก็สามารถคลิกที่ตรงนี้ หรือจะเป็นตัวช่วยเหลือก็สามารถคลิกได้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นคำแนะนำนะคะนี่นะคะ เป็นคำแนะนำของบริการนะคะ สามารถตรงอ่านตรงนี้ก่อนได้นะคะ ก่อนใช้งานนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นคำแนะนำของเว็บไซต์นะคะ นี่นะคะ อ่านตรงนี้ ได้นะคะ หรือจะกดคลิกติดต่อแอดมินผ่านตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นการแจ้งเตือนนะคะของ IG นะคะ นี่นะคะ ตั้งค่าตามนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
นี่นะคะ ยอดไลค์อีโมจิของเราก็เป็น101แล้วนะคะ ใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ